ก็วิธีการแก้โควต้าตลาดเต็มนะ แสดงว่าตัวเราอะเข้าตลาดไว้นะ จากที่จำได้เนี่ยไอตัวนั้นน่ะมันเข้าตลาดไว้ไม่ว่าจะ channel ไหนก็ตาม นะ มันจะขึ้นว่าโควต้าเต็มนะ วิธีการก็คือกดตรงนี้ clear cal นะ แล้วก็ clear Data clear Data ด้วย เสร็จแล้วเข้าเกมใหม่ นะ ให้ล็อกอินผ่านอะไรอะผ่าน user ที่เรา เซฟไว้ นะ สองอันพอ นะ ใครลงทะเบียนผ่านอะไรไว้ก็เอาตามนั้น ก็ปล่อยมันดาวน์โหลดไป เดี๋ยวเรา ดูไปด้วยกันนี่แหละ โหลดจังฟะ ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน เขาบอกว่าจะมีการแก้ไขอีก บ่ายสอง บ่ายสองสิบห้า สงสัยเป็นปัญหาเรื่องตลาดนี่แหละ เพราะว่ามันเข้าแล้วมันไปจำจุดเดิมไง มันไม่เด้งไปจุดใหม่ไง หลายคนก็ต้องโหลดมันลงใหม่ อ้าว มาดูกันต่อนะ 155 157แล้วกำลังจะครบแล้ว นะมันก็จะเข้าได้แล้ว เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยไอตัว4เนี่ยอยู่ตลาดเข้าไม่ได้นะ ตอนนี้เข้าได้แล้ว เห็นเปล่าเรียบร้อยง่ายๆ ถ้าอยากเข้านะ